Behind the Tame Tame กูมองไม่เห็นตัว A ตัว I วะ เออช่างเถอะมันอ่านว่า Behind the Flame ขอให้ได้อ่านผิดเรามาลองเล่นดูกันสิว่ามันเป็นยังไง โอ้โอ้โอ้เฮ้ย สุดยอด ให้เราทำอะไร
Um.
เออเราต้องระบายตามนี้ เออโอเคมันก็จำได้
Yeah.
มันก็จำได้ <laughs> จำไม่ได้ เออระบายตามอ่าโอเคแล้วก็ระบายตามนะพี่ชิวอันนี้ชิวอ๋อโอเค มันระบายแบบไม่ต้องกลัวว่าจะออกออกกรอบนะผมโอเคเออเออแล้วแล้วต่อ
Alright.
ไปข้างนอกบทตรงนี้สีเหลืองบทไปสีเหลืองบทระบายระบายระบายเรามาเป็นศิลปะกัน <laughs> มาเป็นนักศิลปะกันนะครับผมโอเคแล้วก็ตรงนี้เป็นสีเหลืองด้วยตรงนี้เป็นสีเหลืองด้วยอ่าโอเคเงามีแอนิเมชันด้วยพอละเราก็ไปเก็บสินะโอเคขึ้นมาโอ้โอ้อันนี้ห้องของเธอสินะห้องเรา มีอะไรบ้างเนี่ยกดอะไรได้บ้างตัวนี้เป็นตัวทำกาแฟถ้ากาแฟกาแฟแล้วทำอะไรใส่อ่าใส่ผงใส่เม็ดใส่เม็ดกาแฟเข้าไปอ่าฮะแล้วก็แก้วใส่ก็เท
Aha.
อ่าฮะกลิ่นหอมชดกระซื่นอ๋อ
Mm-hmm.
ตัวนี้เอ่อปอกไข่ได้กินไข่ดาว <laughs> อ่ะอันนี้ปิ้งขนมปังได้เนี่ยแล้วเทเถอะอย่าไหม้อย่าไหม้อ่าโอเคโอ้แซ่บเลยครับอร่อยเวิร์ด
Nice.
อันนี้มื้ออะไรอ่ะมื้อ มือสาวเหรอมือสาวอะไรแหละ ผู้คนเดินเล่นในเมืองอันมืดสลัวในวันฝนตก ออกมาออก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 ก่อนพี่ นะ
Hey. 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 Hey.
ไม่มีอะไรเลยเพื่อนอะไรเนี่ย อันนี้ไม่มีอะไร มันคงจะดีไม่น้อยหากได้เดินเล่นในทุ่งดอกลาเวนเดอร์นี้ ว้าวสวยงามอยากวาดรูปต่อแล้วอ่ะ เอาวาดรูปต่อดิ มีขาตั้งวาดรูปอยู่ท่ามกลางทุ่งข้าวสาลีสีทอง ว้าวมีวิทยุด้วยไหนใส่ดิใส่ไง ใส่ไงอ่ะ อ๋อต้องเปิดอันนี้ออกก่อน อ๋อฮ่าฮ่ามีเสียงดนตรีด้วยเดี๋ยวแล้วมีเสียงดนตรีออกก่อน ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยให้กูออกเลย โอ้ เสียงดนตรียามเช้า ว้าว โคตรเลยเหรอ
Um.
อืม Certain Gallery อ่า อันน่ะ อ่ะพิมพ์ถึงใครเนี่ย อันนี้พิมพ์มั่วนะ เป็นไงเป็นไงอ่ะพิมพ์โคตรเก่งพิมพ์มั่วอ่ะยังเป็นข้อความไม่ได้อะไรวะ
Okay.
โอเค ทำงานเถอะอยากทำงาน สวัสดีค่ะคุณลุง อ้าว คุณลุงสบายดีไหมคะ อะไร อย่าบอกนะ จะว่าคุณลุงอะ ว่าอะไรนะ โอ้เป็นไงแค่ปัด ดินสอก็ <coughs> แค่ปัดดินสอก็วาดออกมาได้แล้ว จิตรกรแก่ที่อาศัยอยู่ฝั่งตรงข้ามเชี่ยวชาญด้านภาพทิวทัศน์และสีน้ำมันวาดภาพตลอดเวลาและชอบเมินฉันตลอดเลยเขาชอบอยู่คนเดียวฉันสงสัยจังว่าเขามีเรื่องอะไรจะเล่าหรือเปล่า ต่อไปก็วาดน้องแมว แต่ แค่ฝน ฝนดินสอก็ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้แล้วสดกับยอด เสร็จยังเว้ย <laughs> จะมาเวลาแล้ว อ๋อแมวอายุเยอะแล้วเหรอ
Huh.
นะวัดเซ ฝนนะครับผมเป็นการฝนฝนดินสอ ระบายสีอะเอ้ยไม่ใช่ระบายระบายดินสออันนี้ระบายดินสอ เรียบร้อย สวยงาม วาดได้ไม่ถึง สามนาทีแม่งเสร็จแล้ว
Oh, oh.
ไม่เป็นไร เป็นรูปผู้ชายกับผู้หญิงยืนอยู่ข้างกันกำลังยืนคุยกัน ฉันหวังไว้ว่าจะได้วาดรูปในนิวยอร์กสักวัน มันเป็นร้านขายของชำ ร่มสีแดงช่างชวนให้นึกถึงอะไรบางอย่าง แต่มันให้ความรู้สึกเหมือนภาพวาดยังขาดอะไรไป วาดรูปต่อแล้วยัง <laughs> แต่วาดรูปต่อแล้วอ่ะ
All right, all right. All right.
ไม่กลัวรูปต่อแล้วงอน อ๋อมาต่อในนี้ เออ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 กูทำอะไรอ่ะ อ๋อ เติมตัวอาทิตย์เติมตัวอาทิตย์กูก็งงให้ต่อแล้ว จอดทานตะวัน
แต่พลังใจเล็กๆและน้อยจากดอกทานตะวัน
รถทานตะวันจากเจ จากใครนะจากจากจากใคร เจเจมันใครแล้วเว้ยอ๋อเราต้องต่อด้วยเหรอ
Oh.
อ่ะเสร็จละ คนเร็ว เปิดคนเร็ว
Hmm.
เออแล้วต่อ อ่ะฮะ ไปเลยสิ่งที่ต้องทำหนึ่งเพลงสองอาหารเช้าสามวิซุมวิซุมว่าสี่กาแฟแล้วก็แล้วจากนั้นก็วาดรูปโอเค บอกกูด้วยเรื่องอะไร อ๋อ อะไรอะอะไรวะ อ๋อโอเคอันนี้ดำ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  อันนี้ โอเค อันนี้เขียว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  อันนี้เขียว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  อ่าโอเค อ๋อมันมีสีซ่อนเอาไว้อยู่โอเค วาดรูปได้ยัง
All right.
โอเควาดรูปต่อแล้วแล้ว แหม
All right.
กว่าจะได้วาด เริ่มมาเนี่ย โอ้ <laughs> เออ ก็ระบายสีนี้สีนี้
All right.
เออ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่ ก็สีเขียวตรงนี้ อ่าฮะ
Aha.
อ่าโอเค อืม
เมื่อจ้องมองแสงแดดยามบ่าย จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นหญิงสาวฝั่งตรงข้าม แรงบันดาลใจที่พุ่งพล่านอย่างกะทันหัน เขาก็พบพลังงานใหม่ๆที่เข้ามา
อ่ะโอเค เออตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย อยู่ในห้องหนึ่งเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมีน้องแมวด้วย น้องแมว น้องแมว อ๋อ โอเค มา ในส่วนของที่สองแล้วใช่ไหม อ๋อ <coughs> เราต้องเล่นไปเรื่อยๆนะเนี่ยแบบเนี้ย แต่กูขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> เอ้ยพอละ